ครับ ก็สวัสดีนะครับ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการผู้ว่าพบประชาชนนะครับ โดยท่านผู้ว่าชูชาติ กีฬาแปงนะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาของเฮานะครับ วันนี้นะครับ ผมดีเจชาติก็มาพบปะกับท่านผู้ฟังเหมือนเช่นเคยเป็นประจำนะครับ กับคุณสุดา ดวงงามก็จะสลับสับเปลี่ยนกั๋นไป แต่วันนี้นะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาของเฮานะครับ ท่านติดภารกิจนะครับ ก็ได้มอบหมายให้กับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยานะครับ ได้มาเข้ามาพบปะอู้จ๋าเพื่อที่จะได้นำข่าวสารสาระดีๆ ต่างๆ ของทางด้านจังหวัดมาเอิ้นบอกกล่าวให้กับป้อแม่ปี้น้องได้ฮับทราบกั๋นนะครับ วันนี้ท่านนิมิต วันชัยธนวงศ์นะครับ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาของเฮา ซึ่งก็ได้รับมอบหมายนะครับ อาทิตย์ตี้ผ่านมาก็เช่นเดียวกั๋น ก่อนอื่นขอไปสวัสดีเอิ้นทักทายกับท่านรองนิมิต วันชัยธนวงศ์กั๋นก่อนนะครับ สวัสดีครับท่านครับ
ครับ สวัสดีครับ แล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ฟังตี้อยู่ตางบ้านตวยครับ
ครับผม ก็ถือว่าเป๋นครั้งตี้สองต่อเนื่องกั๋นแล้วนะครับ ตี้ได้มาพบปะอู้จ๋ากั๋น
ครับ
ในรายการผู้ว่าพบประชาชนนะครับ
ครับ
ครับผม ท่านรองนิมิตครับ ช่วงนี้ก๋านบ้านก๋านเมืองอย่างต่างๆ ของเฮาก็ฮู้สึกว่าจะสงบเรียบร้อยดีเนาะครับเนาะ
ครับ
แต่บางสิ่งบางอย่างหากว่าป้อแม่ปี้น้องท่านผู้ฟังบ่ได้รับความเป๋นธรรมอย่างต่างๆ หรือว่ามีเบาะแสข้อมูลอย่างต่างๆ อยากจะแจ้งให้กับเจ้าหน้าที่บ้านเมือง ก็มีช่องทางเนาะครับ ได้ยินข่าวว่าตางจังหวัด แล้วก็ทางด้านจังหวัดทหารบกเปิ้นมีช่องทางต่างๆ ให้กับป้อแม่ปี้น้องได้แจ้งเบาะแสข่าวสารอย่างต่างๆ มายังหน่วยงานราชการเนาะครับ
ครับ
เป๋นจาใดนะครับ อยากหื้อท่านได้เล่ามาสักหน่อยแล้วครับว่าปี้น้องจะมีช่องทางไหนพ่องครับ
ครับ ก็ในช่วงนี้นะครับ ก็น่าจะเป๋นช่วงตี้เฮามีก๋านบูรณาก๋าน ก๋านร่วมมือ ก๋านทำงานกั๋นนะครับ ตึง
ครับ
ตังฝ่ายข้าราชก๋านพลเรือน คือท่านผู้ว่าราชก๋านจังหวัดพะเยาเฮานะครับ ท่านชูชาติ กีฬาแปงนะครับ
ครับ
ในส่วนของฝ่ายทหารนะครับ ก็พลตรีชัยวัฒนารุณนะครับ ผู้บังคับก๋านจังหวัดทหารบกพะเยา แล้วก็ในส่วนของตำรวจนะครับ โดยก๋านนำของพลตำรวจตรีภานุ บุญศิรินะครับ
ครับผม
ซึ่งสามหน่วยเนี่ย ขณะเนี้ยเฮาได้บูรณาก๋านก๋านทำงานเพื่อก๋านจัดความเป๋นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ของบ้านเมืองเฮานะครับ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของก๋านกระทำผิดกฎหมาย ก๋านรังแกปี้น้องประชาชน หรือว่าก๋านเอารัดเอาเปรียบ
ครับ
ตึงเรื่องของเงินกู้ ตึงเรื่องของก๋านทุจริตคอร์รัปชันอย่างต่างๆ แล้วก็เรื่องของ
ครับ
อาชญากรรม เรื่องของยาเสพติดนะครับ
ครับ
ซึ่งขณะนี้เฮาบูรณาก๋านก๋านทำงาน แล้วก็เฮาได้จัดชุดก๋ำลังนะครับ
ครับ
ออกรักษาความสงบเรียบร้อยนะครับ ทุกวันนะครับ ร่วมกั๋นตึงสามหน่วย แล้วก็ ในก๋านทำงานเนี่ย เฮาก็พบว่าเฮาได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากปี้น้องประชาชนนะครับ
ครับ
เป๋นอย่างดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ มันก็เป๋นเรื่องธรรมดาตี้ว่าบางครั้งเนี่ย ก๋านหื้อเบาะแสหื้อหยังนะครับ
ครับ
อาจจะเกรงนะครับ อาจจะกั๋วนะครับ ว่าจะมีใผมาทำหยังกับเฮานะครับเพราะฉะนั้นทางท่านผู้ก๋านชัยวัฒนารุณนะครับ
ครับ
ท่านก็เลยมีดำริในก๋านตี้จะเปิดตู้ไปรษณีย์นะครับ
ครับผม
หื้อปี้น้องประชาชนเฮาเนี่ยได้แจ้งเบาะแสนะครับ
อ๋อ
ทุกเรื่องนะครับ ตี้ปี้น้องประชาชนคิดว่ามันบ่เหมาะสมตี้จะเกิดขึ้นในสังคมของเฮานะครับ
ครับผม
บ่ว่าในเรื่องของก๋านมีอาวุธปืน เรื่องของยาเสพติดนะครับ
ครับ
หรือว่าก๋านกระทำตี้ทำหื้อปี้น้องประชาชนเนี่ยบ่ได้รับความเป๋นธรรมนะครับ อ๋อ ตึงระหว่างประชาชนตวยกั๋นเองนะครับ
ครับผม
หรือว่าตึงในส่วนตี้ตังข้าราชก๋านเนี่ย
อ๋อ
รังแกประชาชนนะครับ
ครับ
ก๋านกระทำก๋านก่อเหตุอาชญากรรมอย่างต่างๆ
ครับ
เรื่องก๋านทุจริตคอร์รัปชันของข้าราชก๋านนะครับ
ครับ
หรือแม้กระทั่งเรื่องของก๋านพนัน เรื่องของเจ้าหนี้นอกระบบตี้เอารัดเอาเปรียบนะครับ
ครับ
ท่านอยากใค่ขอหื้อปี้น้องประชาชนนี่ตี้มีเบาะแสเรื่องหมู่นี้เนี่ย
ครับ
ได้เขียนจดหมายใส่ตู้ไปรษณีย์นะครับ
ครับ
โดยจาหน้าซองว่า ตู้ ปณ. 50 นะครับ
ครับผม
ตู้ ปณ. 50 นะครับ
ครับ
อำเภอเมือง จังหวัดพะเยานะครับ
อ๋อ
ก็วงเล็บเหียน้อยนึ่งว่ากองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อย จังหวัดทหารบกพะเยานะครับ
ครับผม
ตู้ ปณ. 50 อำเภอเมือง จังหวัดพะเยานะครับแล้วก็วงเล็บกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อย
ครับ
จังหวัดทหารบกพะเยานะครับ
ครับผม
ก็ขอหื้อแจ้งเบาะแสมาในหั้นนะครับ แล้วก็ทางท่านผู้ก๋าน ท่านจะเปิดอ่านด้วยตั๋วเองนะครับเพื่อเป๋นก๋านรักษาชั้นความลับนะครับ
ครับ อ๋อ
แล้วก็จะหื้อหน่วยข่าวของเปิ้นเนี่ย
ครับ
ได้ตรวจสอบข้อมูล
ครับ
เบาะแสตี้ร้องเรียนมาเหียก่อนว่า เออ มันปอจะมีมูลหรือไม่นะครับ
มีข้อเท็จจริงเพียงใด
ครับ เนาะ ถ้าได้ข้อเท็จจริงว่าตี้ร้องเรียนมานั่นน่ะ มันมีมูล
ครับ
นะครับ ท่านก็จะบูรณาการก๋ำลังตึงสามฝ่ายเนี่ย
ครับ
ไปดำเนินก๋าน เพื่อหื้อผู้ตี้ได้รับร้องเรียนหรือว่าผู้ตี้ได้รับไอ้ความเป๋นธรรมเนี่ยนะครับ
ครับผม ครับ
ได้รับความเป๋นธรรม แล้วก็เป๋นก๋านจัดระเบียบสังคมตวยนะครับ
ครับผม
ซึ่งในช่วงนี้นะครับ นอกจากจะแจ้งเบาะแสนะครับ ในเรื่องตี้บ่ดีบ่งามอย่างทั้งหลายนี่นะครับ
ครับ
ก็อันขอหื้อทุกท่านน่ะดำเนินก๋านกั๋นได้เลย แต่ในส่วนของเจ้าหน้าตี้เฮาในขณะนี้นะครับเฮาก็ได้ออกตรวจกั๋นทุกคืนนะครับ
ครับ อ๋อ
ก็อยากหื้อขอความร่วมมือปี้น้องนะครับ หมู่ ตี้ประกอบธุรกิจนะครับ อยู่ในภาคกลางคืนนะครับ บ่ว่าจะสถานบริการนะครับ
ครับผม
สถานประกอบการตี้มีลักษณะคล้ายกับสถานบริการนะครับ ครับ เช่น ไอ้หมู่ผับ หมู่อะหยังอะหยังตังหลายฮ้านขายเหล้า
สถานบันเทิง
อะหยังตังหลาย
ร้านอาหาร
ครับ
ครับ
ก็ขอความกรุณาว่าหื้อปฏิบัติต๋ามกฎหมายอย่างเคร่งครัดนะครับ
ครับผม
เพราะว่าเวลามีกรณีตี้เฮาตรวจปะก๋านกระทำผิดแล้วเนี่ย เฮาจะบ่มีก๋านอะลุ่มอล่วย ซึ่งทุกวันตี้เจ้าหน้าตี้ของเฮาออกไปตรวจนะครับ สิ่งตี้เฮาปะนะครับ แล้วก็ได้ดำเนินคดีกั๋นทุกวันทุกวันเนี่ย
ครับ
อันดับแรกก็คือเมาแล้วขับ
เมาแล้วขับ
ครับ อ๋อ เพราะว่าท่านไปดื่ม
ครับ
ดื่มแล้วก็ขับรถ
ขับรถปิ๊กบ้าน
ครับ แล้วเฮาก็จะตั้งจุด จุดนี้เฮาก็บ่ใจ้อยู่ตี้เดียวนะ เฮาก็ไปของเฮาเรื่อยๆ นะครับ
ครับ
แล้วก็ทุกคืนครับ อย่างน้อยวันละห้าหกราย ห้าหกราย
ครับ
นะครับ แล้วก็ใค่ขอความร่วมมือว่าอย่าปิดเกินเวลา
ครับผม
นะครับ
ครับ
แล้วก็ขอความร่วมมือว่าอย่าจำหน่ายเหล้าหื้อกับละอ่อนอายุต่ำกว่า 20 ปี๋
ครับผม
ผิดกฎหมายนะครับ ท่านจะถูกสั่งพักใบอนุญาตจำหน่ายสุรานะครับ
ครับ
อย่างน้อยก็ 30 วันแล้วตี้เฮาจะสั่งพัก เพราะนั้นท่านจะก๊าขายบ่ได้นะครับ
ครับผม
เฮาก็บ่อยากใค่ทำตรงนี้นะครับ ครับ เพราะเฮาก็อยากใค่หันว่าถ้าตั้งใจ๋ทำมาหากิ๋นโดยสุจริตนะครับ
ครับ
ปฏิบัติต๋ามกฎหมาย เฮาก็บ่อยากใค่ทำหื้อท่านเดือดร้อน
ครับ
แล้วสิ่งตี้เฮาปะกั๋นเกือบทุกวันทุกวัน นั่นก็คือก๋านเอาสุรามาดื่มในพื้นที่สาธารณะ
อ๋อ สวนสาธารณะ สวนหย่อมทั้งหลายเนี่ยแหละฮะ
ครับ ฮิมกว้านเนี่ยได้ทุกวันนะครับได้ทุกวัน
ครับ
ฮิมกว้านเนี่ย ก็อยากใค่ขอความร่วมมือว่า
ครับ
เปิ้นมีกฎหมายต๋าม พรบ.ควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ย เปิ้นห้ามดื่มในพื้นที่สาธารณะตี้ปี้น้องประชาชนใช้ประโยชน์ร่วมกั๋น
เป๋นเวลาไหนล่ะครับนะ
ตลอดครับ 24 ชั่วโมง
24 ชั่วโมง
บ่ได้เลยนะครับ ครับ ก็ใค่ขอความร่วมมือ
ครับ
อย่างปี้น้องตี้มาแอ่วชมทัศนียภาพ ครับ กว้านพะเยานะ ต๋อนแลงๆ เนี่ยนะครับ
ครับ ใช่
ก็ขอความร่วมมือว่าเอาอาหารก๋านกิ๋นมากิ๋นกั๋นได้
มากิ๋นได้
ครับ มาปิกนิกมาหยังกั๋นได้ แต่ว่าสิ่งตี้ขอร้องว่าบ่หื้อมีก็คือ
เครื่องดื่ม
เครื่องดื่มแอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์
นะครับ แล้วก็ หนุ่มๆ สาวๆ นะครับ
ครับ
มานั่งอู้จ๋าปราศรัยกั๋นนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็เรียบร้อยดีนะครับ ครับ แต่ก็มีบางรายนะครับ ก็พกเครื่องดื่มมาตวย
หิ้วมาตวยอย่างต่างๆ เหล่านี้เนาะ
อันนั้น ครับ ถ้าเป๋นนักเรียนนักศึกษานี่ นอกจากจะปรับแล้วเนี่ย เฮายังจะแจ้งหื้อตัง
ผู้ปกครอง
ผู้ปกครองได้รับทราบตวยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอความกรุณาว่าอย่าไปล่วงละเมิดกฎหมายของเฮาเลยนะครับ
ครับผม
ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป๋นสิ่งตี้มันทำหื้อจังหวัดพะเยาเฮานะครับ
ครับ
มีนักท่องเที่ยวเข้ามาชมกว้านพะเยากั๋นเยอะ ถ้าเฮาไป กิ๋นเหล้าส่งเสียงดังอย่างเนี้ยนะครับ ครับ มันก็จะทำหื้อเกิดก๋านรบกวน
ครับ
ตึงคนตี้เปิ้นมาแอ่ว ตึงคนบ้านเฮาเอง และคนต่างจังหวัดนะครับ มันเป๋นสิ่งตี้ดูแล้วบ่ค่อยดี บ่ค่อยงาม ก็อยากหื้อขอความร่วมมือนะครับ
ครับผม
ครับ
ครับ อันนี้นะครับ ก็คือก๋านขอความร่วมไม้ร่วมมือกับป้อแม่ปี้น้องประชาชนชาวพะเยาของเฮานะครับ โดยเฉพาะในเรื่องเกี่ยวกับก๋านแจ้งเบาะแสอย่างต่างๆ นะครับ ดังตี้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยานะครับ ท่านนิมิต วันชัยธนวงศ์บอกนะครับว่า ตู้ ปน 50
ครับ
อำเภอเมืองจังหวัดพะเยาของเฮา
ครับ
วงเล็บหื้อน้อยนึ่ง กองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยนะครับท่าน
ครับ
บ่ต้องติดสแตมป์เนาะ
ผมบ่เป๋นหยังอะ
บ่เป๋นหยังอะเนาะเออ
ครับ
นะครับ เพราะว่าบางตี้บางแห่ง ท่านจะไปหาซื้อสแตมป์อย่างต่างๆ ติดซองจดหมายมันก็ลำบากเหมือนกั๋นนะ
ครับ
ครับผม ถ้าจะใดแล้วนะครับ ความในต่างๆ ตี้ท่านจะแจ้งมาก็ขอหื้อเป๋นเรื่องตี้ความเป๋นจริงเนาะ บ่ดีแจ้งเท็จ บ่ดีใส่ร้ายป้ายสีกั๋นนะครับเนาะ ถ้าหากว่ามันเกิดเรื่องจี้นี่บ่ดีใส่ร้ายป้ายสีกั๋น มันอาจจะก่อเกิดความอะหยังต่างๆ เกิดขึ้นได้นะครับ
ครับ
แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับชั้นความลับอย่างต่างๆ เหล่านี้ท่านก็บอกแล้วนะครับว่าเป๋นความลับ
ครับ
สุดยอดเลยนะครับ ท่านผู้การทหารเปิ้นจะรับด้วยตนเอง เปิดด้วยตนเองนะครับ ครับ เนาะ บ่ต้องกั๋วนะครับเนอะ
ครับ ครับ
ครับ อันนี้ก็เพื่อความสงบเรียบร้อยในพื้นที่จังหวัดพะเยาของเฮากั๋นตรงนี้นะครับ
ครับ
ต่อเนื่องกั๋นเลยนะครับ ท่านรองผู้ว่าครับเกี่ยวกับกิจกรรมก๋านคืนความสุขของจังหวัดพะเยาของเฮาตี้ได้ร่วมกั๋นจัดกับจังหวัดทหารบกพะเยา
ครับ
แล้วก็หน่วยงานราชการต่างๆ อย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดนะครับ
ครับ
เป๋นจะใดกั๋นพ่องครับ กิจกรรมต่างๆ เหล่านี้ทางจังหวัดไปจัดกั๋นมาตั้งแต่ต้นเดือน แล้วก็จะมีกั๋นต่อเนื่องแหมหลากหลายตี้ มีความคืบหน้าเป๋นจะใดกั๋นพ่องครับ ช่วงนี้ก๋านสร้างความสุขหื้อกับป้อแม่ปี้น้องจาวพะเยาครับ
ครับ ก็สำหรับกิจกรรมเดินหน้าประเทศไทยคืนความสุขหื้อกับคนในชาตินะครับ
ครับผม
จังหวัดพะเยาเฮาก็มีกิจกรรมนะครับ ทุกสัปดาห์นะครับ
ครับผม
อย่างสัปดาห์ตี้ผ่านมาวันตี้ 18 กรกฎาคมเนี่ย เฮาก็จัดตี้ข่วงวัฒนธรรมนะครับบริเวณลานพ่อขุน
ครับผม ครับผม
ของเฮานะครับ ฮิมกว้านนะครับ
ครับผม
ซึ่งสัปดาห์ตี้แล้วเนี่ยผมก็ได้มากราบเรียนกับท่านผู้ฟังนะครับว่าบริเวณข่วงวัฒนธรรมเนี่ยเฮาจะจัดในวันตี้เต้าใดกั๋นพ่องนะครับ
ครับ
ซึ่งมีกิจกรรมก๋านแสดงของตึงทหารนะครับ วงดนตรีของทหารนะครับ แล้วก็มีนักร้อง นักแสดงนะครับ ตี้มีจื้อเสียงตี้เฮาเจิญมาหื้อความสุขนะครับ
ครับผม
แล้วก็มีกิจกรรมตี้ละอ่อนนักเรียน ลูกๆ หลานๆ บ้านเฮาเนี่ยนะครับ
ครับ
จัดมาสร้างความบันเทิงหื้อกับปี้น้องประชาชนนะครับ แล้ววันตี้เฮาจัดเป๋นพิเศษนะครับ เตื้อตี้แล้วก็ได้กราบเรียนว่าวันตี้เฮาจัดเป๋นพิเศษคือวันตี้ 12 สิงหานะครับ ซึ่งตรงกับวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับ เฮามีกิจกรรมแสงสีเสียง มีจุดพลุจุดอะหยังนะครับ
ครับผม
เพื่อเป๋นก๋านเฉลิมฉลอง แล้วก็เป๋นก๋านจุดเทียนชัยถวายหื้อพระองค์ท่านทรงพระชนมายุยิ่งยืนนานอย่างนี้นะครับ
ครับผม
แล้วก็นอกจากนั้นนะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับ ผมก็อยากจะขอเพิ่มเติมกิจกรรมเดินหน้าประเทศไทยคืนความสุขหื้อกับคนในชาติ ซึ่งทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ได้สั่งก๋านหื้อทุกๆ อำเภอนะครับ จัดเช่นเดียวกั๋น เพื่อหื้อคนในต่างอำเภอเนี่ย บ่ต้องเดินทางเข้ามาชมดนตรี หรือว่ามาชมกิจกรรมอย่างต่างๆ ตี้ในตั๋วจังหวัด
ครับ นะครับ เพราะว่าก๋านเดินทางบางตี้บางแห่งอำเภอมันก็ไก๋เนาะครับเนาะ
ครับ ครับ แล้วช่วงนี้ก็เป๋นช่วงหน้าฝนตวยนะครับ ก็บ่อยากหื้อต้องลำบากต้องเดือดร้อนเดินทางไปกั๋นนะครับ
ครับ
ก็เลยอยากหื้อขอกราบเรียนท่านผู้ฟังนะครับว่ากิจกรรมเดินหน้าประเทศไทยคืนความสุขหื้อกับคนในชาตินะครับ ซึ่งอำเภอต่างๆ ของจังหวัดพะเยาตึงเก้าอำเภอนะครับ
ครับ
ได้เตรียมจัดหื้อความสุขกับปี้น้องเนี่ยนะครับ มีอำเภอไหนเมื่อใดนะครับ แล้วมีกิจกรรมหยังพ่องนะครับก็จะขอถือโอกาสเนี่ยมาเล่าหื้อฟังนะครับ
ครับ ครับ
สำหรับอำเภอแรกนะครับ ตี้จะจัดกิจกรรมหื้อกับปี้น้องนะครับ นั่นก็คืออำเภอดอกคำใต้นะครับ
ครับผม
ซึ่งตรงกับวันตี้ 23 กรกฎาคมนะครับ
ครับ
แล้วก็อำเภอตี้สองตี้จะจัดนะครับ ก็คืออำเภอเชียงคำนะครับ
ครับ
ในวันตี้ 29 กรกฎาคมนี่นะครับ
ครับผม
แล้วอำเภอถัดไปนะครับ คืออำเภอปงนะครับ
อ๋อ
จะจัดในวันตี้ 6 สิงหาคมนะครับ
ครับ
แล้วอำเภอถัดไปนะครับ ก็จะเป๋นอำเภอเชียงม่วนนะครับ จัดในวันตี้ 15 สิงหาคมนะครับ แล้วก็วันตี้ 18 สิงหาคมนะครับ
ครับ
อำเภอภูซางนะครับ ส่วนอำเภอตี้เหลือก็คงจะจัดกั๋นในช่วงเดือนกันยานะครับ
ครับผม
สำหรับกิจกรรมตี้อำเภอต่างๆ ได้จัดมาหื้อความบันเทิงกับปี้น้องประชาชนนะครับ
ครับ
ก็จะมีก๋านแสดงดนตรีนะครับ ของจังหวัดทหารบกพะเยานะครับ
อ๋อ
แล้วก็จะมีศิลปินนะครับ ตึงศิลปินปื้นบ้านเฮานะครับ แล้วก็ศิลปินตี้เป๋นตี้ฮู้จักของปี้น้องนะครับ
ครับ
ซึ่งทางอำเภอเปิ้นจะเจิญมานะครับ
ครับผม
ก็จะมีทุกคืน
ครับ
เอ้ย บ่ใจ้ มีทุกแห่งนะครับ มีทุกแห่ง ทุกเวที ทุกตี้
ครับ ตี้เปิ้นได้จัดกิจกรรมตรงนี้นะครับ
ครับ เนาะ ก็จะมีดนตรีนะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีก๋านแสดงของลูกๆ หลานๆ นักเรียนนะครับ
ครับ
ในเขตพื้นที่ของอำเภอนั้นๆ นะครับ
อำเภอนั้นๆ ตวยเนาะ
ก็จะมีก๋านแสดง แล้วก็ตึงของหมู่ปราชญ์จาวบ้าน นี่ก็จะมาออก มีก๋านแสดงอะหยังของหมู่ปราชญ์จาวบ้าน หมู่ภูมิปัญญาจาวบ้าน
ครับผม
เปิ้นก็จะจัดเข้ามานะครับ
ครับ
และตี้สำคัญอย่างยิ่งนะครับ ก๋านจำหน่ายสินค้าราคาถูกนะครับ
อ๋อ
โครงก๋าน ครับ ธงฟ้าราคาประหยัดนี่นะครับ
ครับผม
ตี้จะจัดในทุกๆ อำเภอ
ทุกๆ อำเภอ
ครับ
ตี้ได้ไปจัดกิจกรรมคืนความสุขตรงนี้นะครับเนาะ
ครับ สำหรับธงฟ้านี่เปิ้นจะจัดเถิง 3 วัน
อ๋อ
นะครับ ครับ ก็คือก่อนวันตี้จะมีดนตรี 1 วัน
1 วัน
แล้วก็หลัง
1 วัน
แหม 1 วันนะครับ อ๋อ เพราะฉะนั้นปี้น้องก็เตรียมนะครับ จับจ่ายสินค้าราคาถูกนะครับ ครับ ซึ่งเป๋นสินค้าตี้เป๋นของจ๋ำเป๋น เป๋นของใจ๊ประจ๋ำวัน ครับ ตี้เฮาใจ๊กั๋นอยู่ทุกวันทุกวันนะครับ
ครับ
ก็เตรียมเงินเตรียมทองซื้อกั๋นไว้นะครับ
ครับผม
และนอกจากนั้นนะครับ ทางท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยานะครับ ท่านนายกวรวิทย์ บุญศิริเนี่ยนะครับ
ครับ
เปิ้นก็จะเอาปุ๋ยนะครับ อ๋อ ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ
ครับ
ยี่ห้อกว้านพะเยา
กว้านพะเยา
ซึ่งเป๋นปุ๋ยอินทรีย์ตี้มีคุณภาพตี้ตางองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยา
ครับ
ผลิตขึ้นมาเองเนี่ย เอาไปแจกนะครับ
ครับ
หื้อกับผู้เข้ามาร่วมกิจกรรมนะครับ
อ๋อ ครับ
เปิ้นเตรียมไว้เวทีละ 500 กระสอบ
อ๋อ ครับ
เพราะฉะนั้นผมก็เจื้อว่ามาแอ่วงานนี่สงสัยถ้าจะปิ๊กไปนี่ถ้าจะหนักกั๋นพ่องนะ <laughs> ทุกท่านตี้มานี่ถ้าจะหนักนะครับ
ได้แบกปุ๋ยปิ๊กบ้านเนาะ
ได้แบกปุ๋ยปิ๊กบ้านกั๋นแหมนะครับ อันนี้ก็เป๋นความกรุณาของท่านนายกวรวิทย์ ปุณณศิรินะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดของเฮานะครับ
ครับ ครับผม
ก็เอาปุ๋ยมาแจกนะครับ
ครับ
และนอกจากนั้นนะครับ ก็จะมีกิจกรรมอะหยังต่างๆ ตี้ทางท่านนายอำเภอนะครับ ท่านจะเสริมเติมแต่งเข้ามา เพื่อหื้อปี้น้องประชาชนในเขตอำเภอของท่าน แล้วก็อำเภอใกล้เคียงนะครับ
ครับผม
ได้รับความสุข มีความสนุกสนานนะครับ
ครับ
สมกับตี้เฮาตึงเครียดกั๋นมาหลายเดือนตี้ผ่านมานี่นะครับ
ครับ
ครับผม
ครับ อันนี้นะครับก็คือกิจกรรมก๋านคืนความสุขหื้อกับปี้น้องจาวพะเยาของเฮานะครับ ภายใต้ก๋านนำของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา แล้วก็จังหวัดทหารบกพะเยา แล้วก็ทุกภาคส่วนตรงนี้นะครับ บ่ว่าจะเป๋น อปท. ท้องที่ท้องถิ่นต่างๆ ตี้ได้ทำงานร่วมกั๋นเพื่อตี้จะคืนความสุขหื้อกับพ่อแม่ปี้น้อง
ครับ ครับ
จาวพะเยา ดังท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาของเฮานะครับ ท่านนิมิต
ครับ
วันชัยนวงศ์ ได้บอกกล่าวหื้อกับพ่อแม่ปี้น้องได้ฮับทราบกั๋นนะครับ
ครับ
ครับ ท่านครับ เหลือเวลาตรงนี้แหมประมาณสัก 6-7 นาทีเนาะครับเนาะก่อนตี้จะล่ำลากั๋นไป
ครับ ครับ
มีหยังจะฝากเถิงพ่อแม่ปี้น้องท่านผู้ฟังในช่วงท้ายกั๋นตรงนี้แหมสักน้อยนึ่งครับ เกี่ยวกับก๋านเป๋นอยู่ของปี้น้องจาวพะเยาครับ
ครับ ก็อยากหื้อขอฝากเรื่องโรคภัยไข้เจ็บแหมนะครับ ก็หน้านี้หน้าฝนนะครับ แล้วก็ปี้น้องเฮาก็มีความจ๋ำเป๋นตี้จะต้องออกบ้านนะครับ นั่นคือออกไปเพื่อประกอบอาชีพ แล้วก็ปี้น้องเกษตรกรของเฮาช่วงนี้ก็เป๋นช่วงทำไร่ทำนานะครับ มันก็จะมีโรคในช่วงเนี้ยนักหน้อยนึ่งนะครับ บ่ว่าจะเป๋นโรคไข้เลือดออกนะครับซึ่งเป๋นหน้าฝนนะครับ
ครับผม ครับ
ก็ขอความร่วมมือว่าจะได้หมู่กะโหลกกะลาหมู่หยังตังหลายเนี่ยนะครับ ก็พยายามไปคว่ำอย่าหื้อมันมีน้ำขังนะครับ
ครับ
แล้วก็ พยายามดูแลตั๋วเองบ่หื้อโดนยุงขบต๋อนก๋างวันนะครับ แล้วก็จ้วยดูแลลูกหลานนะครับ ซึ่งขณะเนี้ยโรคระบาดแหมโรคนึ่งตี้เกิดขึ้นในหมู่ลูกๆ หลานๆ ของเฮานะครับ นอกจากไข้เลือดออกแล้วเนี่ย ก็จะเป๋นโรคปากเท้าเปื่อยนะครับ ซึ่งก็เป๋นโรคติดต่อนะครับ ครับ จากก๋านสัมผัส ละอ่อน ครับ ละอ่อนมันอยู่ตวยกั๋น มันก็ตึงเล่นกั๋นนะครับ ใจ๊ของใจ๊ร่วมกั๋นเนี่ย มันก็ทำหื้อเกิดโรคได้นะครับ เพราะฉะนั้น ครับ ถ้าลูกของเฮานะครับ เป๋นตุ่ม เป๋นตุ่มตี้มือ เป๋นตุ่มตี้ปากอย่างหมู่เนี้ย ครับ นะครับ ก็หื้อรีบเอาไปหื้อหมอเปิ้นผ่อนะครับ ครับ ถ้ามีแนวโน้มว่าเป๋นโรคปากเท้าเปื่อยเนี่ย ก็บ่ดีหื้อลูกเนี่ยไปโรงเรียนนะครับ ครับ เพราะว่าจะเอาเจื้อไปหื้อกับคนอื่นนะครับ
ไปแพร่ระบาดเพิ่มแหมเนาะครับเนาะ
ครับ แล้วก็ในส่วนของโรคไข้หวัดใหญ่ก็เช่นเดียวกั๋นนะครับ
ครับ
หวังว่าทุกๆ ท่านนะครับ คงจะได้ไปฮับวัคซีนนะครับ
ครับ
ซึ่งตางโรงพยาบาลพะเยานะครับ ก็ได้ ครับ ฉีดวัคซีนหื้อกับปี้น้องตี้กึ๊ดว่าตั๋วเองเนี่ยมีความเสี่ยงกับก๋านเกิดโรคไข้หวัดใหญ่เนี่ยนะครับ ครับ เปิ้นก็ฉีดวัคซีนหื้อนะครับ
ครับ
อันนั้นก็ถ้าใผยังบ่ได้รับวัคซีนนะครับ ก็ขอหื้อไปติดต่อนะครับปกติแล้วเนี่ย
ครับ
ตางเทศบาลนะครับ ครับ หรือว่าตาง อบต.
ครับ
ใก้บ้านท่านนะครับ
ครับ
เปิ้นจะเป๋นคนปาท่านมา มากั๋นเป๋นหมู่ มาเป๋นคณะนะครับ ผม มาฉีดยาตี้โรงพยาบาลนะครับ ครับ ก็ลองไปติดต่อว่า เออ ของตำบลเฮามันเถิงคิวเมื่อใด เมื่อใดนะครับ ลองเข้าไปติดต่อกั๋นดูนะครับ
ครับผม
แล้วก็อีกเรื่องนึ่งนะครับ เฮาไปไร่ไปนามาเดี๋ยวนี้มันก็โรคฉี่หนูนะครับ อ๋อ โรคฉี่หนูนะครับ ก็จะใดก็จ้วยอย่าหื้อเกิดบาดแผลนะครับ
ครับ
เพราะว่าเฮาเอาไปเดินย่ำน้ำย่ำขี้เปอะนะครับ
ครับ
เจื้อโรคมันก็จะเข้าตังแผลเฮานะครับ ถ้าทางตี้ดีก็หื้อใส่บูท รองเท้ายางนะครับ
รองเท้ายาง
รองเท้ายางมันจะกั๋นได้นะครับ อันนี้ก็เป๋นความห่วงใยตี้อยากใค่ขอฝากกับปี้น้องทุกๆ ท่านนะครับ ว่าจะใดก็จ้วยดูแลตั๋วเองนะครับ
ครับ ครับ
คือบ่เป๋นโรคอันดีตี้สุดนะครับ
<laughs>
ความไม่มีโรคเป๋นลาภอันประเสริฐนั่นนะครับ
ครับผม
ครับ ไหนๆ ก็ได้อู้ตังภาษา ตังพระ ตังอะหยังแล้วเนาะ ครับ ก็ขออนุญาตวกกลับมาตี้หมู่บ้านศีลห้านะครับ
ครับ
ซึ่งหมู่บ้านศีลห้าเนี่ย ขณะนี้นะครับ ตึงตังสำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเนี่ย ก็ได้เข้าไปรณรงค์ในแต่ละหมู่บ้านในแต่ละตำบลนะครับ ตี้จะขอเชิญชวนหื้อสมัครเข้าโครงก๋านหมู่บ้านศีลห้านี่นะครับ
ครับ
ก็ขณะนี้ก็ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือนะครับ แต่ก็มีคำถามตี้ปี้น้องนะครับ ถามกลับมาตลอดเลยนะครับว่า
ครับ
เนี่ย ศีลห้าข้อเนี่ย ถ้าเฮาจะขาดไปสักข้อสองข้อเนี่ย มันจะปอไหวก่อนะครับ
จะได้ก่อ จะเข้าโครงก๋านได้ก่อเนาะครับเนาะ
ก็ว่าบ่เป๋นหยังนะครับ ก็ขอหื้อเฮายึดไว้ก่อนว่าเฮาจะถือศีลห้าหื้อได้นะครับ แต่ถ้ามันบ่ได้แต๊ๆ จะขาดไปสักข้อสองข้อเนี่ย ก็บ่เป๋นหยัง เพราะวันนั้นผมมีโอกาสได้ฮับฟังคำเทศนาของเจ้าอาวาสวัดบ้านโซ่อะนะครับ ครับผม เปิ้นก็อู้ว่าเนี่ย ศีลห้าเนี่ย คือ ถ้าจะขาดสักข้อสองข้อนะครับ ก็ปอไหวอยู่เนี่ย
<laughs>
เพราะเปิ้นอ้างกำอาราธนาศีลนะครับ
ครับผม ใช่
เปิ้นว่าเนี่ย ปกติแล้วเฮาจะขอศีลห้าเนี่ย เฮาจะต้องอาราธนาก่อนเนาะ ครับผม แล้วก๋านอาราธนาเนี่ย มันจะมีอยู่สองอย่างนะครับ
ครับ
อย่างแรกนะครับ เปิ้นว่า มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขณถายะเนี่ย อันนี้ก็คือก๋านอาราธนาศีลห้าโดยตี้อาจจะ ถ้าศีลมันขาดไปสักข้อสองข้อเนี่ย ก็ถือว่าบ่เป๋นหยัง
บ่เป๋นหยัง
คือเฮาขอ เฮาจะถือศีลห้าข้อ ครับ แต่ขาดไปสักข้อสองข้อเนี่ย ก็ยังบ่ถือว่าเฮาขาด
ขาดจ๋นจากแบบศีลห้าทั้งหมดอี้เนาะ
ครับ ครับ บ่ปุ๊ดตึงหมดอะ
บ่ปุ๊ดตึงหมด
เหมือนเปิ้นยกตั๋วอย่าง อย่างเอาไข่ห้าแก่นใส่ซ้าแก่นเดียว ถ้าซ้าหั้นตก
ครับ
ไข่ก็แตกหมด
ครับ
แต่ถ้าเอาไข่แต่ละแก่น ซ้าหนึ่งใบ ซ้าหนึ่งใบ ถ้าตกไปสักซ้านึ่ง
ก็ยังมีซ้าอื่นอยู่
ก็ยังมีซ้าอื่นอยู่ ก็ยังถือว่าเป๋นพุทธศาสนา
ครับ
อยู่นะครับ
ครับ
แต่ถ้าใผไปอาราธนาศีลว่ามะยัง ภันเตเนาะ
ครับ
แล้วก็ติสรเณนะเนี่ย ก็คือตัดกำว่าวิสุง วิสุง รักขณถายะออกไปเนี่ย คือคุณจะต้องเคร่งตึงห้าข้อ
รับทั้งหมด ปฏิบัติทั้งหมด
เนาะ ครับ ครับ เพราะนั้นเปิ้นว่า ครับ หื้อเลือกเอาก็แล้วกั๋นนะครับ
ครับ
แต่เปิ้นขอร้องว่า ครับ อย่างน้อยนะครับ ในช่วงเข้าพรรษาเนี่ย ข้อตี้ 1 นะครับ นั่นก็คือปาณาติปาตาเนี่ย
ครับ
จะใดก็ขอหื้อทุกคนเนี่ยจ้วยกั๋นรักษาไว้นะครับ เพราะว่าก๋านบ่เบียดเบียนผู้อื่น ก๋านบ่ทำร้ายฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเนี่ย มันก่อหื้อเกิดความเมตต๋า ครับ และความเมตต๋าเนี่ยมันจะก่อหื้อเกิดความสามัคคีนะครับ ครับ เพราะนั้นเฮาก็เกิดความฮู้ฮักสามัคคีกั๋นนะครับ ครับ และข้อสำคัญนะครับ ตี้ท่านอยากหื้อขอฮักษาไว้ว่าแค่ช่วงเข้าพรรษานี่บ่ดาย ครับ นั่นก็คือสุราเมรยะมัชฌปมานั่นนะครับ ข้อ 5 นะครับ ว่า
ครับผม
ช่วงนี้งดเหล้าเข้าพรรษาได้ก็จะดีนะครับ
ครับผม
อันนี้เป๋นสิ่งตี้ทั้งท่านผู้ว่านะครับ
ครับ
ฝากหื้อผมมาอู้จ๋ากับปี้น้องนะครับ ว่า
ครับ
จะใดก็ช่วงนี้นะครับ ตั้งแต่เรื่องของก๋านแจ้งเบาะแสก็ดี เรื่องของหมู่บ้านศีลห้าอย่างก็ดีเนี่ย ครับ ก็ขอความร่วมมือจากป้อแม่ปี้น้องตวยนะครับ
ครับผม อันนี้นะครับ จะใดแล้วนะครับ ได้ยินท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาของเฮานะครับ ท่านนิมิต วันชัยธนวงศ์ อู้เอิ้นบอกกล่าวข่าวสารภารกิจงานต่างๆ ของทางด้านจังหวัดตวย แล้วก็ขอความฮ่วมไม้ฮ่วมมือมายังป้อแม่ปี้น้องตวยนะครับ เนาะ ก็ปฏิบัติต๋ามเน่อนะครับ บ่ได้ห้าข้อก็ขอได้สักสองข้อ ข้อ 1 ข้อ 5 ก็ดีเนาะครับเนาะ ท่านเนาะ
ครับ
ครับผม วันนี้พอเวลาแล้วนะครับ ก็คงจะหมดเวลา เวลาหมดนะครับ ผมดีเจชาติพร้อมกับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยานะครับ ท่านนิมิต วันชัยธนวงศ์ ก็ขอนำรายการผู้ว่าพบประชาชนล่ำลากั๋นไปก่อน พบปะกั๋นในโอกาสต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ